สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมหมูรุ่งนิรันดร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่อุดรธานีนะครับ ซึ่ง มีนัดที่จะไปส่งมอบรถกับเซลโจนะฮะที่แถวอำเภอเพนด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นไปตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถกันก่อนครับ ไปเลย ด้วยความที่ไม่รู้ด้วยนะครับ ออกมาแบบจับพลัดจับผลูโจบอกว่าอยู่แถวอำเภอเพนอยู่ไหนตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวผมพาไป เพราะฉะนั้นไปฮะ ตามไปครับผมตามอย่างเดียว อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ผมถึงบ้านลูกค้าแล้วนะฮะ แล้วก็ส่งมอบรถ Toyota Vios กันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถามลูกค้าดีกว่าว่ารถคันนี้ใช้เงินกี่บาทในการออกรถนะ ไม่ถามอะไรเยอะ ถามสั้นๆเลยครับ สวัสดีคุณบุ๋มด้วยนะครับสวัสดีคุณบุ๋มนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ถามคุณบุ๋มสั้นๆชัดๆวันนี้จ่ายเงินเท่าไหร่ในการรับรถคันนี้ครับ
เก้า บาทค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเท่าไหร่นะครับ
เก้า บาทค่ะ
จ่ายอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยนะ ออกง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะ
ง่ายนะครับ แนะนำคนที่มาซื้อรถที่รุ่งนิรันดร์ให้หน่อยครับ คุณบุ๋มครับ
เซลล์โจบริการดีมากเลยค่ะ รับรถแค่
ครับ
เก้า บาทค่ะ
เซลโจ
สวัสดีครับ
อ่าให้โปรโมทตัวเองนิดนึงเรียกลูกค้าหน่อยครับ เซลโจครับ
ก็สนใจรถมือสองเนาะสภาพดีราคาถูก ดาวน์รถแค่ เก้า บาท หรือออกรถแค่ เก้า บาทง่ายๆนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากเลย ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้แล้วครับผม
โอเคอ่าขอบคุณโจด้วยนะ
ครับผม ขอบคุณครับ
นะครับสนใจติดต่อเซลโจได้นะครับ ผมขอบคุณคุณบุ๋มนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ